สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้ก็ มาพบกับบ่าวท็อป คนเก่าเช่นเดิมครับผม มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่ง แปลงเกษตรของที่บ่าวท็อปปลูกไว้ คือเก่าครับผม นี่แหละครับ อันนี้ก็จะเป็น บักอึหรือว่าฟักทองครับผม ฟักทองกำลังแตกยอดแตกหน่อขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ ที่ EP ที่แล้วที่ว่าบ่าวท็อปได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนนั้นก็กำลังเริ่มลงเม็ด แต่ตอนนี้ก็มีผลผลิตแล้วเรียบร้อยครับผม ได้ออกเป็นหน่อเป็นต้นเป็นใบขึ้นมาแล้ว นี่แหละครับ ก็บ่าวท็อปก็จะปลูกแค่เพียงร่องเดียวครับผม ปลูกบักฟักทอง ก็ทางด้านทางนี้ก็จะเป็นของบักแตงโมครับผม นี่ครับ ก็กำลังแตกหน่อขึ้นแล้วครับนี่ พี่น้อง แตงโมก็หลายร่องเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่ทางนี้ก็ได้พรวนดินเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็กำลังจะงามครับผม ออกใบหยักขึ้นมาแล้ว เป็นใบหยักเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนด้านทางนี้ครับพี่น้อง บ่าวท็อปก็ได้ปลูกลงบักสาลีหรือว่าข้าวโพดครับผม ด้านนี้ ก็ได้ปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อที่บ่าวท็อปปั่น บ่าวท็อปก็ได้ถ่ายให้เอฟซี ให้พี่ให้น้องเบิ่งไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้ว EP นี้บ่าวท็อปก็ได้ลงข้าวโพด นี่แหละครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ได้ใส่ปงใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับ ก็จะเปิดเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ ดินแห้งก็บ่าวท็อปก็จะปลูกของบ่าวท็อปของทุกปีครับผม ก็สวยงามครับ สิ่งที่บ่าวท็อปได้ปั่นก็ประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นแปลงแตงโม คนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม หรือว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมาย ก็ขอให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน และขอบคุณและสวัสดีครับผม